20 อนิเมะในฤดูใบไม้ร่วงที่อยากให้คุณดูมากที่สุด ปีนี้มีอนิเมะที่น่าสนใจหลายสิบเรื่อง วันนี้เราเลยมาดูกันว่าจะมีอนิเมะเรื่องไหนที่ได้รับความนิยมและอยากให้คุณหามาดูมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนน 1,826 โหวตจะมีเรื่องที่คุณชอบหรือไม่กดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 ชายฮีโร่ขี้อายหัวใจไฟเตอร์ 59.5 คะแนน อันดับ 19 ลูกสาวจากบ้านไปหลายปีกลับมาอีกทีกลายเป็นนักผจญภัย rank S ไปเสียแล้ว 59.9 คะแนน อันดับ 18 ทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารัก 59.9 คะแนน อันดับ 17 Goblin Slayer ซีซั่น2 60.2 คะแนน อันดับ 16 สารพัดปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์ขี้จุ 60.7 คะแนน อันดับ 15 มิกิแอนดาริ 60.7 คะแนน อันดับ 14 บันทึกเรื่องราวจักรวรรดิเทียมูล 61.6 คะแนน อันดับ 13 สตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างซีซั่น2 61.9 คะแนน อันดับ 12 ผู้กล้าโล่ผงาดซีซั่น3 62 คะแนน อันดับ 11 รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาว100คน 62.7 คะแนน อันดับ 10 After School ฮานาโกะคุง 62.9 คะแนน อันดับ 9 โทรจิตละอองดาว 63.9 คะแนน อันดับ 8 เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพ 64.3 คะแนน อันดับ 7 Dr. Stone ซีซั่น3 part 2 66.3 คะแนน อันดับ 6 โตเกียวรีเวนเจอร์เทนจิกุอาร์ค 66.5 คะแนน อันดับ 5 ชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงาซีซั่น2 68.9 คะแนน อันดับ 4 Attack on Titan The Final Season Part 2 73.9 คะแนน อันดับ 3 สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง 80.8 คะแนน อันดับ 2 Spy X Family Season 2 81.8 คะแนน และอันดับ 1 ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดคือคำอธิษฐานในวันที่จากลา 81.9 คะแนน แล้วคุณล่ะมีอนิเมะเรื่องไหนที่ดูแล้วหรืออยากแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย